สวัสดีครับนะครับ ผมก็นำพระรวมแร่นะครับของหลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพรารามนะครับ นำมาให้ชมนะครับ นี่เป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับ หยดน้ำนะครับ หยดน้ำนะครับ จะเป็นปี 63 นะครับ นี่นะครับ ยันพระพุทธยะแล้วก็หนุนนะครับ แล้วก็ให้รวยนะครับ นะครับแล้วก็ มาดูด้านหน้านะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของวัดพุทธโมกนะครับ เป็นพิมพ์ที่หลวงพ่อพุทธศิลป์เองนะครับ พุทธศิลป์เองนะ ข้างหน้าเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ในทรงหยดน้ำนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ถอดจากพิมพ์เนื้อผงนะครับ ถอดจากพิมพ์เนื้อผงที่ทางวัดได้สร้างที่หลวงพ่อท่านได้พุทธศิลป์เอง จารเองหามวลสารเองนะครับ คือเป็นต้นพิมพ์นะครับ ในเรื่องพุทธคุณนะครับ หยดน้ำนะครับ ได้เป็นสื่อแห่งความสมบูรณ์นะครับ สื่อแห่งความสมบูรณ์นะครับผม สื่อแห่งความสมบูรณ์นะครับ ความมั่งคั่งความสมบูรณ์นะครับ อุดม พูนสุขนะครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณก็ครอบจักรวาลนะครับครอบจักรวาลมีบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับองค์สมเด็จองค์ปฐมนะครับ เบื้องหน้านะอยู่ มาอยู่ในพระรวมแร่นะครับ แล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็โชคลาภนะครับ โชคลาภ รวมถึงความ สมบูรณ์พูนสุขนะครับ ในเรื่องการ ทำนาครับ เด่นทำนาหรือว่าค้าขายนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ตอบโจทย์ได้นะครับ ชอบพิมพ์ไหนนะครับ แล้วก็นำไป ให้เด่น นำไปบูชานะครับ ตามจริตตามนิสัยของตัวเองนะครับ ผม นะครับดูนะครับรอบๆนะครับ นะครับผม นี่นะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์ของวัดพุทธโมกนะครับ เป็นวัดคงพันชาตรีนะครับ คงกับเด่นเรื่องคงป้องกันนะครับ คงพันชาตรีแล้วก็ อุดมสมบูรณ์นะครับ การเด่นการทำนาหรือว่าการค้าขายนะครับ แล้วก็การประกอบการดำรงชีวิตนะครับ หยดน้ำนะครับ เป็นสื่อแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผม นี่นะครับ นำมาให้ชมนะครับ ชอบพิมพ์ไหนนะครับ เป็นเลือดทางพิมพ์ไหน แล้วก็บูชาตามพิมพ์นั้นตามจริตตามนิสัยของตัวเราเองนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หนึ่งที่หลวงพ่อท่านสร้างนะครับ ที่ให้ชมนะครับ เป็นปี 63 นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ผม นะครับผม นี่นะครับ @ADLine นะครับ หรือ Facebook หรือเบอร์โทรครับ โทรมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ